ก่อนหน้านี้มีข่าวลือเยอะเลยนะคะ ถึงอาการของพิธีกรดัง ยิ่งเจ้าตัวหายไปเพราะไปรักษาโควิด สิบเก้า จนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ค่ะน้ำพัชรพรต้องออกมาสื่อสารแทน ล่าสุดเมื่อเช้านี้นะคะ คุณณวัฒน์ก็ออกมาโพสต์แจ้งค่ะว่าตอนนี้ต้องให้ออกซิเจนความดันสูง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้ามขยับตัวค่ะ และด้วยความที่เป็นเชื้อเดลต้านะคะ ที่แพทย์แจ้งว่าแรงมาก ทำให้ต้องใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่ ฉีดวันละสองชั่วโมงต่อเนื่องทุกวันนะคะ และเนื่องจากแทบไม่ได้ขยับตัวเลยทำให้ต้องฉีดยาหน้าท้องให้เลือดไหลเวียนทั่วร่างกาย ยังบอกด้วยค่ะว่าต้องรักษากันอีกหลายวิธีนะคะ ตอนนี้ตัวเองก็กำลังต่อสู้อย่างหนัก รวมถึงขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาด้วย ซึ่งความน่ากลัวของสายพันธุ์เดลต้านะคะ คือยังคงมีการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้ข้อมูลว่าเดลต้าติดต่อได้ง่ายมาก ดังนั้นในบางครั้งแทบจะไม่รู้เลยว่ารับเชื้อมาจากที่ไหน และการระบาดจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากค่ะ โดยองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ เปิดเผยว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เชื้อเดลต้า สามารถลอยตัวอยู่ในอากาศ ทำให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่กระจายได้ แม้เราจะไม่ได้สัมผัสผู้ป่วยก็ตามค่ะ